หกสามห้าสามเข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ อ่านี่นะครับดูด้านบนนะครับซ้ายมือนะครับ ห้าสามสามนะครับและก็ตรงกลางนะครับสามห้าออกกลับนะครับ นี่คือเลขที่ออกนะครับหกสามห้าสามยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลอีกครั้งนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับ งวดวันที่หกธันวานะครับหกเจ็ดนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่หกธันวาคมหกเจ็ดนะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ในนี้เป็นการวิเคราะห์เลขเด็ดในแต่ละหลักนะครับเพื่อจะให้ทุกคนได้จับชุดเลขกันเองนะครับ งวดที่แล้วผมจับชุดก็เข้าโต๊ดนะครับห้าสามสามมันออกสามห้าสามนะครับ อ่า ส่วนท่านใดที่ยังมีสูตรไว้ใช้นะครับไปที่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับเป็นช่องที่สองของผมเองนะครับ ช่องที่นั่นก็ แจกสูตรมาครบสี่ตัวนะครับก็ให้จับวินก็เข้าทั้งหกสามและก็ห้าสามด้วยนะครับ ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับไปครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างเลขเด่นให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นบนล่างก็คือหกสี่เก้านะครับ อ่าทายว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ งวดที่แล้วผมก็เลือกหกเจ็ดแปดมันมาเลขหกนะครับงวดนี้หกสี่เก้าเด่นบนล่างนะครับหรือจะจับคู่กับขวามือนะครับสองศูนย์หนึ่งห้าแปดเจ็ดสามเป็นคู่โต๊ดสี่ตัวหรือจะจับตรงกับก็ได้นะครับก็ดูตัวอย่างจากอดีตด้านบนนะครับขวามือเข้าเลขสามกับเลขห้านะครับซ้ายมือเข้าเลขหกนะครับ ก็ได้หกสามนะครับได้คู่ล่างนะครับ ก็พิจารณากันเองเด้อต่อไปเป็นเด่นล่าง มาต่อกับพันร้อยนะครับหรือเด่นล่างเลขเด่นให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีต ขวามือนะครับด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นล่างก็คือสี่ เก้า หก แปดนะครับเดาว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับงวดที่แล้วผมเลือกเลขคู่นะครับผมเลือกห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดก็มาเลขหกนะครับหลักพันนะครับสีเหลืองนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นเด่นบนทุกหลัก มาต่อกับร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลักให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดเลยนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นบนทุกหลักก็คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับงวดที่แล้วผมเลือกมาสามตัวผมเลือกสามหกเก้าก็เข้าเลขสามนะครับหลักหน่วยนะครับสีน้ำเงินนะครับ เลขในอดีตที่ออกไปแล้วจะเป็นสีน้ำเงินหลักหน่วยนะครับเลขห้าสีชมพูนะครับเลขสี่สีแดงนะครับ วันนี้ก็พิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นสิบหน่วยบน มาต่อกับสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ นี่นะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับด้านล่างสุดเลยนะครับเด่นสิบหน่วยก็คือหนึ่ง สอง ศูนย์เดาว่าเดินต่อนะครับผมชอบเลขศูนย์นะครับ งวดที่แล้วผมก็เลือกสามตัวเลือกหก สาม เก้ามันมาเลขสามนะครับออกหลักหน่วยนะครับสีน้ำเงินแล้วก็หลักสิบก็อยู่ข้างๆกันนะครับเลขห้าสีชมพูนะครับออกห้า สามนะครับ วันนี้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเดาว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปเป็นปักหลักนะครับ มาเริ่มกันที่หลักพันนะครับหรือสิบล่างนะครับตัวเดียวกันส่วนเลขเด่นให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับดูด้านล่างสุดนะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักพันเด่นสี่ ศูนย์ หก เก้า ผมชอบเลขหกกับเลขสี่นะครับ อ่ะงวดที่แล้วผมก็เลือกสี่ตัวผมเลือกเก้า ศูนย์ หก ห้าก็เข้าเลขหกนะครับ หลักพันแทนด้วยสีเหลืองนะครับเลขในอดีตนะครับส่วนสีดำคือเลขที่ไม่ออกนะครับงวดนี้สี่ ศูนย์ หก เก้า น่าจะเดินต่อนะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับหรือหลักหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับให้ดูขวามือนะครับเลขเด่นนะครับดูในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงผมเลือกมาเจ็ดตัวนะครับหลักร้อยก็คือหนึ่ง สอง เก้า สาม ห้า ศูนย์ สี่ น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับผมชอบเลขศูนย์ น่าจะอยู่หลักร้อยนะครับก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบเป็นสูตรใหม่นะครับของเก่าหลุดนะครับเลขเด่นให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างด้านบนคืออดีตนะครับ ด้านล่างสุดนะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักสิบก็คือห้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ หกนะครับ อ่าระหว่างศูนย์ สี่ หกน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนเลขเด่นให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างด้านบนคืออดีตนะครับ ด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับผมเลือกมาเจ็ดตัวก็คือเก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ห้า ศูนย์นะครับ น่าจะประมาณตรงนี้นะครับศูนย์ ห้า สอง สามน่าจะประมาณตรงนี้ก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นสรุปนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งนะครับเป็นสรุปสี่ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนาหกธันวาหกเจ็ด ตัวเล็กๆสีเขียวคือเลขเด่นนะครับใครจะใช้ก็ แคปไว้นะครับ มีทุกอย่างในนี้นะครับ ดูไม่ทันแคปไม่ทันกดหยุดเด้อ ขอควรระวังนะครับปักหลักนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยและแต้มรวมหลุดง่ายนะครับ ทางที่ดีนะครับแนะนำให้ใช้เลขเด่นจับวินจับสลับเอานะครับส่วนเลขชุดสีแดงด้านล่างนี่นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ไม่น่าจะมานะครับ แต่ถ้าจะจับวินก็ก็ลองดูนะครับจับวินได้ตัดตัดเล่นได้นะครับก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นสรุปสามตัว มาต่อกับสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนาหกธันวาหกเจ็ดงวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ดนะครับให้ห้าสามสามมันออกสามห้าสามเนาะโอ้ยินดีนะครับกับผู้ที่ถูกรางวัล ส่วนเลขเด่นให้ดูด้านล่างเอาไม่ใช่เลขเด่น ส่วนเลขชุดให้ดูด้านล่าง นะครับเลขสีแดงๆนะครับรวมทั้งหมดห้าชุดได้แก่สอง สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สี่ สอง อ่าถ้าตามความรู้สึกผมนะครับผมชอบสอง สี่ ศูนย์กับสาม หก ศูนย์นะครับ เพื่อนๆก็ตัดสินใจกันเองนะครับ ต่อไปเป็นสรุปสองตัวบน มาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับลาวพัฒนาหกธันวาหกเจ็ดนะครับ ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างโอ้เยอะมากนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบสามชุดได้แก่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง โดยส่วนตัวแล้วสิบหน่วยผมชอบเลขศูนย์นะครับก็มีติดอยู่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แล้วก็ อ่า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ประมาณนี้นะครับส่วนเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันเองเด้อต่อไปเป็นสรุปล่าง มาต่อกับสรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนาหกธันวาหกเจ็ดนะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับไม่มากไม่น้อยกำลังพอดีเก้าชุดนะครับได้แก่ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก เก้า เก้า ศูนย์ ผมชอบสี่ ศูนย์ อ่า สี่ เก้า นะครับ แล้วก็ หกเก้า ผมชอบ สาม ชุด สี่ศูนย์ สี่เก้า หกเก้า ส่วนเพื่อนๆนะครับเช่นเคยนะครับ มีสูตรของตัวเองมีเลขเด็ดเลขดังเลขอาจารย์ท่านอื่นที่แม่นๆก็ลองนำมาเทียบดูนะครับตัดสินใจกันเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ